คุณต้องตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล คุณจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปตลอดชีวิตเพียงเพราะว่าในอดีตนะมันเคยเป็นอย่างนั้น 3 สิ่งที่คุณควรขับไล่3 สิ่งนะครับในชีวิตของคุณที่คุณควรจะพิจารณาครับ ตามมันให้ทันคนไทยจำนวนมากเนี่ย ใช้ชีวิตในลักษณะที่เราก็รู้กันดีอยู่ดีนะครับว่าคนทั่วโลกส่วนใหญ่นะคนทั่วโลกเนี่ยเป็นคนยากจน เดิมทีเนี่ยอาจารย์ก็เคยบอกนะครับว่าเราควรที่ banishing นะครับเราควรที่จะเนรเทศ poverty นะครับความยากจนแต่ว่า อะไรครับอะไรคือลูดนะครับคือรากแก้วนะครับของต้นตอและสาเหตุ ของความยากจนครับ มันจะมีอยู่ 2-3 อย่าง 3 อย่างนี้ครับหนึ่งนะครับหนึ่งที่คุณจะต้องกำจัดขับไล่ในประเทศสิ่งแรกก็คืออะไรครับ banishing poverty mindset คือคุณจะต้องเนรเทศหรือกำจัดนะครับ ขับไล่นะครับ วิธีคิด แบบความจน วิธีคิดแบบจนๆเช่น วิธีคิดแบบจนๆอันดับที่หนึ่งเลยครับที่เราโดนกันมากก็คือ เงินหายาก เงินเป็นบ่อเกิดของความชั่วร้าย เงินทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปนะในทางเลวทรามเงินทำให้คนบ้าอำนาจเงินคือพูดง่ายๆ คุณถ้ายังมีไอเดียในการที่จะนึกคิดวิพากษ์วิจารณ์เงินในทางที่เสียหายหาย หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็น bad mindset นะครับเป็นลักษณะ unhappy ไม่มีความสุขกับวิธีคิดกับเงิน เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่า poverty mindset นะมันเป็นชุดของความคิด ที่มีความเห็นในข้อจำกัดความเป็นไปไม่ได้มากมายนะครับที่คุณจะต้อง ขับไล่มันไปนะครับ ถ้า คุณในประเทศ poverty mindset ได้โอกาสก็คือคุณจะสามารถ ขับไล่ความยากจนได้ สองคืออะไรรู้ไหมครับ banishing นะครับ banishing อะไรครับ limiting belief โดยเฉพาะ self limiting belief คือความเชื่อในข้อจำกัดเกี่ยวกับตัวเอง ความเชื่อเนี่ยนะคุณจะมีกี่พันกี่แสนอย่างเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณมี self limiting belief คือไม่ใช่แค่ limiting belief ธรรมดานะแต่เป็น self limiting belief แปลว่าความเชื่อที่มีข้อจำกัด กับตัวเอง ฉันแก่เกินไปแล้วฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีทางทำได้ ฉันหัวไม่ดี ฉันไม่หล่อไม่สวยฉันเด็กเกินไปฉันไม่มีทุนฉันไม่มีโอกาสฉันไม่ได้เรียนสูง ฉันไม่มีพรรคพวกฉันไม่มีเส้นสาย ฉันไม่มีต้นทุนชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นเขาฉันโชคไม่ดีเหมือนคนอื่นเขา สรุปแล้ว คุณมีความเชื่อในข้อจำกัดที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าโลกใบนี้มันเป็นยังไงเท่านั้น แต่คุณโดนเต็มๆเกี่ยวกับการที่ว่าตัวคุณเองทำอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะโลกภายใน คือสิ่งที่สร้างสรรค์โลกภายนอกของคุณ ทุกครั้งที่อาจารย์จะพูดเสมอเลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งแรกมันเกิดขึ้น ในความคิดของคุณและครั้งที่สองมันเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณใช่ไหม ลองคิดดูนะคนเราส่วนใหญ่คิดว่ายังไงจะไปชอบใครสักหน่อยโอ้ฉันไม่หล่อจะไปชอบใครสักหน่อยโอ้ฉันไม่สวยพอจะไปหลงรักใครสักหน่อยโอ้ฉันไม่มีเสน่ห์ คุณคิดดีๆกับตัวเองเป็นไหม ใน100ครั้งคุณคิดดีๆกับตัวเองมองเห็นตัวเองดีๆน่าชื่นชมให้คุณค่าให้เกียรติหรือเคารพนับถือตัวเองภาคภูมิใจในตัวเอง ชอบที่เป็นตัวเอง ส่วนใหญ่เราเป็นยังไงครับเราเห็นคนอื่นเราชื่นชมเขานะเราเทิดทูนเขาเราบอกโอ้เขาเยี่ยมกว่าเราเขาเก่งกว่าเราเขาหัวดีกว่าเรา ทุกอย่างเลยนะครับกลายเป็นว่า เราสร้างปัญหานะครับมโหฬารนะครับในโลกข้างในตัวเราเองเพราะ เรามีความคิดเห็น เรามีความเชื่อเรามีบทสรุปที่ ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองนั้นเจริญเติบโตเลยนะครับมีแต่นะครับที่จะแบบว่า ซ่อนอยู่ในถ้ำนะครับมืดๆนะครับแทบจะไม่อยากจะมาออกมาเจอใครหรือคิดอะไรที่ดีๆกับตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะตัวเองไม่คู่ควรดีไม่พอ คุณเป็นงั้นหรือเปล่าครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม แต่มนุษย์ทั่วโลกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ส่วนใหญ่เราจะไม่มั่นใจในตัวเองจะเห็นว่าคนอื่นนั้นมีค่ามากกว่าดีกว่าและเราดีไม่พอ พอคุณเกิด awareness คือมีสัมปชัญญะคุณรู้ตัวขึ้นมาปั๊บคุณมีความไวและเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับในการที่คุณจะไม่ ตกลงไปในกับดักนะครับกับดักของความเชื่อแย่ๆที่มอบให้ตัวเองมาตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้เข้าใจไหม คุณอาจจะไม่ได้เกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด ซึ่งมันอาจจะโปรแกรมคุณมันอาจจะนะปรับสภาวะคุณมันได้ตั้งเงื่อนไขกับคุณ จนคุณกลายเป็นคนที่คุณเป็นแต่คุณต้องตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล คุณจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปตลอดชีวิตเพียงเพราะว่าในอดีต นะมันเคยเป็นอย่างนั้น มันไม่โอเคมันไม่ได้ช่วยคุณให้คุณเติบโตนะเจริญก้าวหน้าหรือมันจะนะมอบประโยชน์โทษผลอะไรกับคุณไม่มีเลยนะมันมีแต่จะจิกนะจะจิกมันมีแต่จะขโมยจะแย่งนะสิ่งทุกอย่างที่ดีๆจากคุณไป และแน่นอนว่ามันทำให้คุณ มีประสบการณ์ชีวิตที่ขาดวิ่นเพราะว่าอะไรเพราะ เรื่องดีๆจำนวนมากคุณกลับไม่กล้าลงมือทำคุณกลับปฏิเสธคุณกลับหันหลังคุณกลับเดินถอยหลังเพราะว่าคุณกลัวคุณบอกตัวเองเสมอเลยว่าฉันดีไม่พอ คุณไม่เชื่อมั่นในศักยภาพ และความสามารถของคุณเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่มาก ฉะนั้นอย่าเอาสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยเป็นตัวตัดสินอนาคต คุณต้องคิดในเชิงบวกเข้าไว้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ ถ้าคุณทำได้อย่างต่อเนื่องคือตื่นมาเนี่ยดูแลทีละวันตื่นมาหนึ่งวันก็คิดบวกให้ได้หนึ่งวันมองตัวเองดีๆมองตัวเองดีๆนะครับอย่ามองตัวเองติดลบ ทำไปทีละวันนะครับเดี๋ยวก็ครบปีพอมันครบปีปั๊บคุณเชื่อได้เลยเหตุการณ์ดีๆเข้ามาเพียบเพียบเพียบ คุณจะต้อง ตรวจสอบตัวเองนะยอมรับตัวเองอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาว่า นิสัยอะไรที่บ่อนทำลายตัวคุณเองมากที่สุดอันดับ1 2 3ถ้าคุณค่อยๆทยอยนะครับรู้ตัวนะครับคุณก็จะตามมันทัน คุณจะมีโอกาสที่จะเบรกตัวเองหรือไม่นะต้องเข้าไปอยู่ในรูปแบบซ้ำๆเขาเรียกว่านะครับ auto pilot หรือ default mode ก็คือโหมดปริยายนะครับก็คือช่วยไม่ได้ฉันคุ้นเคยที่จะต้องแสดงนิสัยแสดงการกระทำแสดงคำพูดแสดงอารมณ์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนั้นที่ก่อความเสียหายให้กับตัวเองและบางครั้ง สร้างความเดือดร้อนคนอื่นด้วย
และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง